ควรว่าพี่ชิวแปลกๆไหมแปลกดี
แปลกดี หรือว่าพี่ชิวโดนผีเข้า
ว่าไงผู้เชี่ยวชาญดูซีรีส์มาเยอะนี่แล้วในซีรีส์อ่ะเขาจัดการกับคนผีเข้ายังไงอ่ะ
มันต้องใช้น้ำมนต์ เสร็จแล้วน้ำมนต์น้อง
ชิวแม่เอาข้าววางไว้บนโต๊ะนะลูกไปกินข้าวได้แล้ว
พี่ชิวเป็นไรอ่ะหน้าแรงไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อุ้ยทำไมมองน้องอย่างนั้นน่ะ แปลกๆ เป็นอะไรอ่ะทำไมหน้าตาเป็นงั้นน่ะ มันไม่ใช่พี่ชิวเลยอ่ะ พี่ชิว อุ้ยไม่เล่นด้วยก็ได้
เฮ้ยพี่ชิวทำไรอ่ะ ถามไม่ตอบ พี่ชิว พี่ชิวเป็นไรอ่ะหน้าตาดูไม่ค่อยดีเลย เอ้ยพี่ชิวทำไมต้องมองหน้ากลัวงั้นด้วยอ่ะแล้วข้าวปลาไม่กินเหรอนั่งเหม่ออยู่ได้แล้วมันจะอิ่มไหมเนี่ย เฮ้ย อารมณ์ไม่ดีใช่ไหมงั้นไม่คุยด้วยแหละไปดีกว่า เฮ้ยเลิกจ้องได้แล้วน่ากลัว
พี่ชิว หน้าไปทำอะไรมา เฮ้ยพี่ชิวอย่ามองอย่างนั้นดิหนูกลัว เออไม่คุยด้วยก็ได้ไปแล้ว
ทุกคนว่าพี่ชิวแปลกๆไหม
แปลกดิ ตอนที่น้องเห็นพี่ชิวออกมาจากห้องอะหน้าตาพี่ชิวโคตรน่ากลัวเลย
ทุกคนก็เจอเหมือนกันเหรอ เนี่ยหนูชวนพี่ชิวคุยนะ พี่ชิวก็ไม่คุย แถมจ้องตาหนูอะแบบเนี้ย
เออใช่ มองเหมือนกันเลย พี่ชิวอ่ะต้องเป็นอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
เราไปแอบดูกันไหม
ปะไปดิ
ไปดิปะ
ไปดิ
ปะ
ดูดิ นั่งตาลอย ข้าวปลาก็ไม่กิน
ใช่แววตาดูไม่เหมือนพี่ชิวเลย
นั่นดิ หน้าตาพี่ชิวดูแปลกๆอ่ะ
คนว่าพี่ชิวแปลกๆไหม
แปลกดิ
แปลกดิ
หรือว่าพี่ชิวโดนผีเข้า น้องว่าใช่เลย อาการแบบเนี้ยผีเข้าชัวร์น้องดูซีรีส์มาเยอะ
ที่น้องพูดอ่ะมีเหตุผล ขอบตาค้ำๆ หน้าซีดๆ ข้าวปลาไม่กิน เออ ผีไม่กินข้าวนี่ ใช่เลย
ใช่เห็นด้วยอาการเนี้ยผีเข้าชัดๆ แล้วเราจะช่วยพี่ชิวยังไงอะ
ใช่แล้วเราจะช่วยพี่ชิวยังไงดีอะว่าไงผู้เชี่ยวชาญดูซีรีส์มาเยอะนี่ แล้วในซีรีส์อะเขาจัดการกับคนผีเข้ายังไงอะ
เรื่องนั้นน่ะเหรอ น้องคิดไว้แล้ว มันต้องใช้น้ำมนต์
น้ำมนต์เหรอ แล้วเราจะเอาจากไหนอะ
ใช่ดิ แล้วเราจะเอาน้ำมนต์จากไหนอะ
น้ำมนต์น่ะเหรอ เรื่องนั้นน่ะไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวน้องจัดการให้ <laughs> นะโมตัสสะเอาคะโตอะโตสัมมาสัมมานะโมตัสสะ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  เสร็จแล้วน้ำมนต์น้อง
เฮ้ยชิต้า อาจารย์ซีซ่ามาเอง
งานเนี้ยผีก็ผีเหอะหนีก็เจิง
ที่น้องดูซีรีส์มา เขาต้องให้คนที่ผีเข้าอ่ะ กินน้ำมนต์
พี่ชิวเอาน้ำมาให้อ่ะเห็นกินข้าวไม่มีน้ำเนี่ยใส่น้ำแข็งมาให้เย็นเจี๊ยบเลย
ใช่กินเยอะๆนะ
อุ้ยไม่ต้องมองพวกเราแรงขนาดนั้นก็ได้พวกเราไปแล้ว
อย่าลืมกินน้ำนะจะได้สดชื่น อย่าลืมกินนะ
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชิวไปแล้วตามไปดูกันว่าผีออกยังไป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  เฮ้ยทุกคนทำไมอาการพี่ชิวยังเหมือนเดิมอยู่เลยอ่ะ
นั่นดิมันคนไม่มีสติเลย
หรือว่ากินน้ำมนต์จะไม่ได้ผล
เอ้าแล้วถ้ากินน้ำมันไม่ได้ผลเราจะทำไงอ่ะ
งั้นต้องใช้ท่าไม้ตาย
ห้าไม้ตายเหรอ
ใช่
พี่ชิว
เอาไว้นะ
เอาเลยเฮียเต็มที่เลย เฮียสงสัยจะยังไม่ออกลองอีกทีนึง
รออีกทีงอ
พอเถอะชีต้า
เอ้าพี่ชิวพูดแล้วพี่ชิวหายแล้วนี่
เห็นไหมน้องบอกแล้วว่าได้ผล
เย้พี่ชิวหายแล้ว
อ้าวพวกเรามาทำอะไรกันเนี่ย
เอ้าแม่มาพอดีเลยเนี่ยพี่ชิวโดนผีเข้าแต่พวกเราอ่ะจัดการแล้วด้วยวิธีของน้อง
ใช่แม่เนี่ยน้ำมันอ่ะ ติดมาก
ผีโคงผีเข้าอะไร พี่ชิวอ่ะเขาปวดฟัน เนี่ย แม่ไปซื้อยาแก้ปวดมาให้เนี่ย
อ้าว
แล้วชีต้ามาพ่นน้ำใส่หน้าพี่ทำไมเนี่ย โอ้
อ้าวนึกว่าผีเข้าก็เลยเอาน้ำมนต์มาไล่ผีอ่ะขอโทษ
พวกเราอ่ะเลอะเทอะกันใหญ่แล้ว เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง อ่ะชิวยาแก้ปวดแม่ซื้อมาให้แล้ว
อ้าวพี่ชิวปวดฟันเหรอน้องไปแล้ว
เอาแค่ปวดฟันเองเหรอ เฮ้ย น้องเราจะได้ดิ
ปวดฟันก็ไม่บอก
ไปแล้ว
ฮึ เอาไปชุ่มฉ่ำเลยโอ้ยอย่างนี้สิวจะขึ้นไหมเนี่ย หน้ายังหล่อๆอยู่
From New York, Paris to LA. If you're a lady, then you wanna be the bae. You wanna rock, but he wants to swing. This ain't a jungle, baby boy. Nobody made you king. I ain't no pinner, baby. To show up.